สวัสดีค่ะอาจารย์นิสิตมโนตั้งวรพันธ์ดิฉันนางสาวฉัตรสุมานปานสังและคณะจากหน่วยการเรียนทางไกลจังหวัดสุราษฎร์ธานีจะมานำเสนอรายงานธุรกิจค้าปลีกแบบไม่มีหน้าร้านสร้างเป็นแบรนด์ขึ้นมาโดยมีชื่อแบรนด์ว่า Charmingfresh Charmingfresh คืออะไรแตกต่างจากแบรนด์อื่นอย่างไรเรามาทำความรู้จักแบรนด์ Charmingfresh กันเลยค่ะ Charmingfresh คือน้ำหอมที่สกัดมาจากดอกกล้วยไม้ซึ่งมีกลิ่นที่แตกต่างและเป็นเอกลักษณ์ไม่เหมือนแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่น สายพันธุ์โดโนซ่าจะส่งกลิ่นหอมในเวลากลางคืนให้ความรู้สึกเย้ายวนดึงดูดเหมาะสำหรับออกงานในตอนกลางคืน พันธุ์ชาลีเบบี้มีกลิ่นหอมหวานเหมือนช็อกโกแลตสายพันธุ์นี้จะส่งกลิ่นในตอนกลางวัน นี่ก็เป็นตัวอย่างกลิ่นน้ำหอมของแบรนด์ Charmingfresh นะคะ ซึ่งบริษัทเรากระจายสินค้าไปทั่วประเทศผ่านพ่อค้าคนกลางและตัวแทนจำหน่ายรวมถึงเว็บไซต์ของบริษัทเพื่อให้ผู้บริโภคได้สัมผัสกลิ่นที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริงจนเป็นที่กล่าวขานมาอย่างยาวนาน สถานการณ์ด้านตลาดในปัจจุบันตลาดน้ำหอมในปีนี้เติบโตจากปีที่ผ่านมาถึง 4.7% และมีแนวโน้มที่จะใช้น้ำหอมมากกว่า 1 ขวดต่อวันเพื่อให้ความหอมที่แตกต่างกันไปในแต่ละวัน การจำแนกตลาดน้ำหอมในประเทศไทยสามารถจำแนกได้เป็น2ประเภทใหญ่ๆนะคะตามลักษณะของการวางแผนตำแหน่งในตลาด คือ 1. น้ำหอมในตลาดระดับบนได้แก่น้ำหอมแบรนด์เนมที่มีชื่อเสียงต่างๆโดยตลาดน้ำหอมในส่วนนี้จะเป็นน้ำหอมที่นำเข้าจากต่างประเทศจะเน้นความหรูหราที่ทุกคนสัมผัสได้ซึ่งการสร้างภาพลักษณ์ของสินค้าดังกล่าวเป็นส่วนในการสร้างมูลค่าของสินค้าทำให้สามารถตั้งราคาได้สูง 2. น้ำหอมในตลาดมวลชนกลยุทธ์การทำการตลาดสินค้าจะเน้นให้รู้สึกถึงความจำเป็นที่จะต้องใช้ผลิตภัณฑ์น้ำหอมกลุ่มเป้าหมายของตลาดส่วนนี้คือกลุ่มวัยรุ่นชายวัยรุ่นหญิงกลุ่มสาวทำงานเป็นต้นสถานการณ์ด้านการแข่งขันคู่แข่งทางตรงปัจจุบันผู้บริโภคนิยมที่มาจากแบรนด์ดังเป็นส่วนใหญ่แต่ก็ยังมีกลุ่มคนที่นิยมและหลงใหลในกลิ่นของพันธุ์พฤกษาซึ่งให้ความหอมที่เป็นเอกลักษณ์โดยมีกลิ่นแสนรันจวนไม่แพ้น้ำหอมต่างประเทศ คู่แข่งทางอ้อมโลชั่นน้ำหอมเป็นอีกทางเลือกหนึ่งที่คนในปัจจุบันหันมานิยมใช้กันด้วยผลิตภัณฑ์โลชั่นและเนื้อครีมที่บางเบาไม่เหนียวเหนอะหนะเป็นการผสมของน้ำกับน้ำมันมีกลิ่นหอมเย้ายวนด้วยเทคโนโลยีอีมัลชันในญี่ปุ่น กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเรานะคะ กลุ่มลูกค้าเป้าหมายของเราก็จะมีทั้งเพศชายและหญิง เป้าหมายหลักก็จะอยู่ในช่วงอายุระหว่าง 15-18 ปี มีไลฟ์สไตล์เป็นของตัวเอง และกลุ่มคนที่มีนิสัยหวานซ่อนเปรี้ยว รวมถึงนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเที่ยวในประเทศไทย และซื้อกลับไปเป็นของฝาก ส่วนกลุ่มเป้าหมายรองคือกลุ่มวัยทำงานอายุ 20-25 ปี สถานการณ์ด้านการจัดจำหน่าย ตลาดน้ำหอมในปัจจุบันมีการแข่งขันสูงขึ้นเรื่อยๆ จึงต้องอาศัยการวางแผนเชิงกลยุทธ์ที่ดี ซึ่งบริษัทเราเล็งเห็นถึงการใช้อินเทอร์เน็ตในปัจจุบัน ซึ่งได้กลายเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันของคนจำนวนมากไปแล้ว ประกอบกับการซื้อขายผ่านอินเทอร์เน็ตนั้น เป็นวิธีการทำการตลาดที่เข้าถึงกลุ่มเป้าหมายได้อย่างเป็นจำนวนมากและใช้เวลาอันรวดเร็ว และใช้ต้นทุนต่ำในการลงทุนอีกด้วย สถานการณ์ด้านสิ่งแวดล้อมมหภาค เศรษฐกิจไทยในปี 2560 คาดว่าน่าจะเติบโตและขยายตัวแบบค่อยเป็นค่อยไปในช่วง 2.5 ถึง 4.0% โดยมีแรงหนุนจากการฟื้นตัวของการใช้จ่ายในประเทศและภาคการท่องเที่ยวอย่างต่อเนื่อง ธุรกิจส่วนใหญ่จะต้องสร้างข้อได้เปรียบในการแข่งขันสำหรับผลิตภัณฑ์ที่ขาย อาจต้องอาศัยความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยี ดังนั้นจึงควรจัดระบบคอยติดตามสภาพแวดล้อมทางเทคโนโลยี แต่ขณะเดียวกัน การขายสินค้าในระบบออนไลน์อาจก่อให้เกิดความเสียหายแก่ผู้บริโภคได้ เช่น การถูกฉ้อโกง หรือการได้รับสินค้าที่ไม่มีคุณภาพ ทางแบรนด์ Charmingfresh จึงได้ทำตามกฎหมายและสิทธิคุ้มครองผู้บริโภคในการซื้อสินค้าผ่านเว็บไซต์อย่างเคร่งครัด การวิเคราะห์ SWOT จุดแข็ง ต้นทุนโฆษณาต่ำ ต้นทุนการผลิตต่ำ ราคาเหมาะสมกับบรรจุภัณฑ์ สินค้ามีเพียงพอสำหรับลูกค้า บุคลากรมีความรู้อย่างแน่ชัด จุดอ่อน กลิ่นมีให้เลือกน้อย ลูกค้าที่สั่งผ่านออนไลน์ได้รับความรู้ถึงกลิ่นยาก โอกาส คู่แข่งมีน้อย จำนวนผู้บริโภคมีมาก ผู้บริโภคพอใจกับสินค้า โฆษณาผ่านเว็บไซต์ อุปสรรค มีสินค้ากลิ่นอื่นให้ใช้ทดแทน ผู้บริโภคเปลี่ยนแปลงรสนิยม เศรษฐกิจอยู่ในช่วงขาลง วัตถุประสงค์ทางด้านการตลาด บริษัทของเรานับได้ว่าเป็นผู้กระจายสินค้ารายแรกของตลาด เลยก็ว่าได้ ดังนั้นการแข่งขันในตลาดจึงค่อนข้างน้อย การประชาสัมพันธ์จึงเป็นส่วนสำคัญอย่างมากที่จะทำให้ผู้บริโภครู้จักและสนใจในตัวผลิตภัณฑ์ โดยการนำจุดเด่นมาใช้เพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภค รวมทั้งการส่งเสริมการตลาดโดยผ่านทางโฆษณา ทั้งการขายออนไลน์บนอินเทอร์เน็ต Facebook Instagram หรือตามงานแสดงสินค้าเพื่อให้ผลิตภัณฑ์เป็นที่รู้จักอย่างแพร่หลาย การกำหนดกลยุทธ์ทางการตลาด การวางแผน แบรนด์ Charmingfresh ใช้ต้นทุนในการผลิตต่ำ แต่คุณภาพสูง ส่วนบริษัทคู่แข่ง ถึงจะมีสินค้าที่มีคุณภาพสูง แต่ก็ใช้ต้นทุนในการผลิตสูงเช่นกันค่ะ สโลแกนของผลิตภัณฑ์นะคะ Charmingfresh แค่ฉีดก็เพิ่มเสน่ห์ในตัวคุณ ราคาและกลยุทธ์ในการจัดจำหน่าย แบรนด์ Charmingfresh มีด้วยกัน 3 ขนาดนะคะ 5 มิล ราคา 155 บาท 10 มิล ราคา 300 บาท 15 มิล ราคา 450 บาท ส่วนการกระจายสินค้านะคะ ส่วนการกระจายสินค้านะคะ ทางบริษัทได้เข้าร่วมกับบริษัท SCG Express ซึ่งเป็นรายแรกและรายเดียวในประเทศไทยที่มีการขนส่งพัสดุแบบควบคุมอุณหภูมิทำให้ผู้บริโภคได้รับสินค้าที่มีคุณภาพอย่างแท้จริง ดิฉันขอจบการนำเสนอธุรกิจแบบไม่มีหน้าร้านแบรนด์ Charmingfresh เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ